ทีนี้เรามาเข้าสู่โซนอันตรายกันบ้างครับ นั่นคือไสยดำหรือมนต์ดำ สิ่งที่คนไทยกลัวและโหยหามากที่สุดในหมวดนี้ คือเสน่ห์ยาแฝดหรือการทำของใส่ให้คนรักคนหลง คำว่าแฝดในที่นี้สันนิษฐานว่ามาจากคำว่าแฝดกัน หรือติดกันแน่นเหมือนฝาแฝด วิธีการทำเสน่ห์ยาแฝดแบบโบราณนั้นสกปรกและอันตรายมากครับ มักจะใช้วัตถุอาถรรพ์จากร่างกาย เช่นเส้นผม เล็บ หรือของเหลวจากร่างกาย ผสมกับว่านยาและผงอาถรรพ์ให้เป้าหมายกิน ในทางวิทยาศาสตร์ การกินสิ่งปฏิกูลเหล่านี้เข้าไป อาจทำให้เกิดอาการมึนงง ป่วยไข้ หรือสติฟั่นเฟือน ซึ่งคนโบราณอาจตีความอาการเหม่อลอยนี้ว่า โดนของหรือหลงไหลได้ปลื้ม แต่ในทางสังคมวิทยา การทำเสน่ห์สะท้อนถึงความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ และสถานะทางอำนาจของผู้ทำครับ ส่วนใหญ่ผู้ที่หันมาพึ่งไสยศาสตร์ด้านนี้ มักจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เช่นเมียน้อย หรือคนที่แอบรักเขาข้างเดียว เมื่อไม่สามารถเอาชนะใจด้วยวิธีปกติได้ จึงต้องใช้อำนาจเหนือธรรมชาติเข้ามาบังคับเจตจำนงของอีกฝ่าย มันคืออาชญากรรมทางจิตวิญญาณครับ เพราะมันคือการพยายามครอบงำจิตใจผู้อื่น โดยที่เขาไม่ยินยอม